สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เพื่อนก็อยู่ช่องดูดี Forex ช่องสำหรับสอนเทรด Forex นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนเนี่ยตั้งคำสั่งออเดอร์นะครับในการเปิดปิดออเดอร์ล่วงหน้านะครับแล้วก็ตั้งกำไรตั้งขาดทุน Take Profit sl นะครับ ในส่วนของกำไรเราก็จะเรียกว่า Take Profit นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่า TP นะครับส่วน sl เนี่ยก็คือ stop loss นะครับย่อถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือตั้งขาดทุนนั่นเอง เวลาที่เราคิดว่าเนี่ยกราฟ เวลาที่เราวิเคราะห์กราฟครับ ถ้าเราอยากตั้งออเดอร์คือเราอยากเปิดออเดอร์เลยเนี่ย เราสามารถเปิดได้เลยตรงนี้ มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนล็อตนะครับ โอเค ผมจะทดลองทำให้ดูนะครับ โอเคครับ กด buy ไปนะครับ ตรงนี้ โอเค เสร็จสิ้นนะครับตรงนี้ก็คือออเดอร์ของเราเนี่ยได้เปิดสถานะซื้อนะครับ ก็คือ buy เรียบร้อยนะครับ เราไปดูออเดอร์กัน นี่ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าคำสั่ง buy นะครับที่จุดนี้ ถ้าใครที่ทำงานประจำด้วย หรือว่าไม่มีเวลาเฝ้าจอเนี่ย ต้องการที่จะปิดออเดอร์ให้มันปิดออเดอร์เองอัตโนมัตินะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ตั้งขาดทุนอัตโนมัติได้ด้วยนะครับทีนี้ เราก็มาผมเปิดตรงนี้แล้วครับ เพราะคิดว่ากราฟมันอาจจะขึ้นไปอยู่โซนนี้นะครับ อาจจะขึ้นจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ ผมต้องการที่จะตั้งตัวกำไรตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งขาดทุนที่ตรงนี้นะครับผมก็จะมาก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ราคาก่อนนะครับ ว่าตรงนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ คลิกที่หน้าจอนะครับนี่นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้จะเลือกเป็นเส้นนี่นะครับ ตีตรงนี้นะครับโอเค อันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ผมจะตั้งกำไรนะครับ ตั้งอีกกำไร เราสามารถเปลี่ยนเส้นได้นะครับโดยการกดคลิก2ทีนะครับ แล้วก็คลิกแก้ไขนะครับ ตั้งเป็นเลเวล3นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ เสร็จสิ้น โอเค นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วแบบนี้ ต่อไปเราก็จะตั้งจุดโซนขาดทุนนะครับ ตรงนี้ เราก็คลิกที่หน้าจอเดิมเลือกเส้น horizontal นะครับหรือว่าเส้นนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโซนที่เราจะตั้งขาดทุนนะครับ แล้วก็ตั้งกำไรปิดกำไรข้างบนนี้นะครับ ถ้าในส่วนของ sell เนี่ยเราก็ทำตรงกันข้ามเลยครับ อันนี้เป็นโซนนะตรงนี้ราคาที่ผมจะตั้งกำไรนะครับก็คือ 1.41628 ครับผมก็จะไปตั้งเรามาที่ออเดอร์ของเรานะครับ เราก็มาตั้งกดเลื่อนนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีลูกศรแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะกดแชร์นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาให้นะครับ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนคำสั่งทีนี้เวลาที่เราจะตั้งใช่ไหมครับ เราก็มาตั้งถ้าโซนที่เรากำลัง buy อยู่เนี่ย ตรงนี้ก็จะคือ sl จะเห็นได้ว่ามันคือสีแดงนะครับ แล้วก็โซน TP หรือว่า Take Profit ของเราเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เส้นตรงนี้สีเขียวนะ นี่สีแดงอ่ะ 1.41628 โอเค นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นสัญลักษณ์คำว่า TP ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เวลาที่กราฟมันขึ้นมาเนี่ย แล้วมาโดนเส้นตรงนี้ครับ มันก็จะปิดกำไรให้เราอัตโนมัติ ถ้าสถานะตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าจะเก็บกำไรที่ TP ก็คือ Take Profit ทีนี้มาดูในส่วนของการตั้งขาดทุนกันบ้าง ผมต้องการตั้งขาดทุนที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ 1.40990 นะครับ อันนี้ที่ผมจะต้องการตั้งขาดทุน ผมก็ไปที่ออเดอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนมากดแก้ไข 1.40990 นะครับ ปรับเปลี่ยน เสร็จสิ้น จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันขึ้นเจ้าตัว sl มาแล้วนะครับ นี่เราเลื่อนดูก็ได้ เห็นไหมว่ามันเป็นเส้นสีแดงๆแบบนี้ TP เลื่อนลง เจ้าตัวที่เราเคยไว้เนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเส้น TP SL นะครับ เวลาที่กราฟขึ้นไปเนี่ยมันก็จะตรงนี้ก็จะปิดกำไร ตรงนี้ก็จะเป็นขาดทุนของเรานะครับ ถ้าในส่วนของ sell เนี่ยเราก็ทำตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็คือถ้า sell ตรงนี้เราก็ตั้ง TP ตรงนี้เราก็ตั้ง sl โอเค ตรงนี้ก็กราฟมันขึ้นมาแล้วครับ ดูซิว่าเรากำไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงสถานะนะครับ รายละเอียดครับ เป็น sl ก็คือ stop loss TP ต่อมานะครับคือถ้าเราอยากจะปิดเองก็ได้นะครับ แต่นี้คือถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยเราก็ตั้งไว้ ถ้าเรามีเวลามาดูแล้วเนี่ยเราก็สามารถปิดเองได้ด้วยการคลิกตรงนี้ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ปิดกำไรนะครับ 3.090 นี่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาได้นะครับกำไรของเรา 3.9 ดอลลาร์นะครับ โอเค ต่อมานะครับ คือถ้าเราอยากตั้งออเดอร์ล่วงหน้านะครับ เมื่อกี้คือการเปิดออเดอร์ณจุดนั้นนะครับ ถ้าเราอยากตั้งล่วงหน้าเนี่ย เราก็ต้องหาจุดเข้าก่อนครับ ว่าเราอยากตั้งตรงไหน ผมจะลบเจ้าตัวนี้ออกก่อน วิธีลบนะครับ เราก็คลิกที่เส้นนะครับ เรากด delete ได้เลย ทีนี้ผมต้องการที่จะตั้งออเดอร์ล่วงหน้านะครับ ก็คือตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมต้องการตั้งออเดอร์ตรงนี้ครับ เวลาที่กราฟเนี่ยมันวิ่งมาปุ๊บ แล้วคิดว่ามันจะลงนะครับ ผมก็จะตั้งให้มัน sell ตรงนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเฝ้ากราฟนะครับ ก็คือตั้ง sell ตรงนี้ แล้วก็ให้มาปิดกำไรที่โซนนี้ โซนนี้ก็คือเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ผมต้องการให้มันมาปิดกำไรตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งออเดอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งออเดอร์ล่วงหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือเลข 1.41670 แล้วกันนะครับนี่นะครับ มาที่ด้านบนตรงนี้เปิดคำสั่ง ผมจะใส่คำสั่งเป็น sell นะครับเป็น sell limit นะครับ ก็คือนี่นะครับ sell limit ผมต้องการตั้งราคาเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เรามาดูนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ 1.41671 นะครับไปตั้งเหมือนเดิม เลือกเป็นตัว Market เนี่ยก็คือเปิดณเวลานั้นๆนะครับคือกราฟอยู่ตรงไหนเนี่ยเรากดปุ๊บมันก็จะเปิดเลย แต่ถ้าพวก sell limit buy limit เนี่ยก็คือตั้งไว้นะครับ เวลาที่กราฟไปแล้วเนี่ยก็คือคิดว่ามันจะกลับมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรากดตรงนั้นผมก็จะกด sell นะครับเลือก sell ไป แล้วก็ใส่เลขที่เราต้องการ ราคาที่เราต้องการจะให้กราฟเปิดนะครับ 1.41671 ผมก็จะกดส่งคำสั่งไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเราไปดูกราฟกัน เห็นไหมครับว่าตรงนี้ผมก็ได้ใส่คำสั่งเป็น sell limit ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออก กดลบนะครับ นี่ก็จะขึ้นเป็นคำสั่งแบบนี้นะครับ ก็คือ sell limit เวลาที่กราฟวิ่งมานะครับ แล้วเราคิดว่าถ้ามาตรงนี้มันจะต้องลงไปคืนแน่ๆ เราก็ตั้ง sell limit ไว้นะครับ เวลาที่เราไม่มีเวลาดูจอเนาะ เวลาที่เราวิเคราะห์ไว้ พอกราฟมันขึ้นไปปุ๊บ โดนเจ้าตัวเส้นเนี่ย มันก็จะเปิดออเดอร์ให้เราอัตโนมัติก็คือ sell นะครับ sell ตรงนี้ ถ้าเราในกรณีที่เราอยาก buy โซนเนี้ยเราก็สามารถตั้งนะครับ โดยการเอาราคาไปตั้งที่ buy limit ครับ อันนี้ sell limit เนาะ ต่อมาเนี่ยก็คือการตั้งเวลาที่มันเปิดออเดอร์แล้วเนี่ย คือเราสามารถตั้งล่วงหน้าได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะตั้งขาดทุนเท่าไหร่ ตั้งกำไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตั้งออเดอร์ไว้แล้วนะครับ ก็คือถ้ากราฟมาเนี่ย ผมจะให้มันเปิด sell โดยที่จะตั้งเจ้าตัว take profit เนี่ยข้างล่างก็คือจุดนี้นะครับที่เส้นนี้ แล้วก็จะตั้งขาดทุนนะครับขาดทุนที่บริเวณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเดี๋ยวดูนะครับว่าตัวเลขเท่าไหร่ นี่นะครับ เป็นตั้งขาดทุนของเราก็คือ 1.41920 นะครับผมก็จะไปตั้งขาดทุนก่อนนะครับ เราเลือกไปที่กราฟของเราคู่เงินที่เราต้องการตั้งกดแก้ไข ในกรณีที่เรา sell นะครับ เราก็จะมานี่นะครับ เลือกเป็นตั้ง sl ก็คือจะต้องอยู่ข้างบนเวลาที่เรา sell เนาะ เราก็จะมาตั้งตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ตัวเลขก็จะเป็น 1.41920 นะครับโอเค จากนั้นเรากดปรับเปลี่ยนไปนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว sl ของเราเนี่ยถูกตั้งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือสถานะเนี่ยมันยังไม่เปิดนะ เพราะว่ากราฟยังมาไม่ถึงเจ้าตัว sell ตรงนี้ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้คือราคามันไม่ขยับเลยครับ เพราะว่าถ้าอย่างเมื่อกี้นะครับ คือเวลาที่เราเปิดออเดอร์ไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นสถานะเลขวิ่งให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือยังเป็นสถานะ sell limit อยู่นะครับ ก็คือคำสั่งยังไม่ถูกเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sl ที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวเราจะต้องไปตั้ง TP ตรงนี้นะครับ เพิ่มปิดกำไรอัตโนมัติครับ ตรงนี้มี sl มีแล้วออเดอร์ของเรามีแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น TP นะครับ ที่เราต้องการปิดกำไร ผมก็จะมาตั้งที่โซนนี้นะครับ 1.40949 นะครับ ผมก็ไปที่คำสั่งของเราเหมือนเดิม เลือกนะครับ แก้ไข ตรงนี้เรามีราคาที่เราต้องการเปิด ราคาที่เราต้องการตั้งขาดทุน ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือ take profit นั่นเอง เวลาที่เรา order sell เนาะ ผมก็จะตั้งตามเลขเมื่อกี้นะครับ 1.40949 นะครับ เรากดปรับเปลี่ยนไปเลย โอเคครับ เราก็มาดูนี่นะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ TP SL นะครับ อันนี้ก็คืออยู่เป็นสถานะออเดอร์ของเรานะครับ ที่กำลังรอการเปิดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือสถานะออเดอร์ของเรา เมื่อกราฟเนี่ยขึ้นมาจุดนี้นะครับ มันก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้ามันวิ่งไปชน sl ตรงเนี้ยก็คือเราก็จะตัดขาดทุนตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันวิ่งมาโซนเนี้ยเราก็โดน TP เนี่ยเราก็จะได้กำไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งออเดอร์ล่วงหน้าในส่วนของ sell limit buy limit นะครับ ถ้าเป็น buy limit เนี่ยเราก็ทำตรงกันข้ามนะครับ ก็คือไม่ได้ยากเนาะ ทำตรงกันข้าม ถ้าเป็น buy เราต้องการ buy ตรงนี้ เราต้องการ buy ตรงนี้ครับ เราก็ตั้ง TP ตรงนี้ sl ตรงนี้แทนนะครับ เราก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้บัญชี demo ทดลองก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นพวกโบรกเกอร์ที่มีโบนัสให้นะครับ เช่น XM หรือว่า Exness หรือว่าFBS อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เปิดบัญชีมาฝึกก่อนนะครับ ฝึกให้เรารู้จักในส่วนของการเปิดออเดอร์กราฟเทคนิคต่างๆ ให้เรามีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเติมเงินเปิดบัญชีจริงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนไปนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วในส่วนของการตั้ง sell limit buy limit นะครับ ผมก็จะมาปิดออเดอร์ ถ้าเราต้องการยกเลิกเรากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เรากดติ๊กถูก เรากด ลบคำสั่งครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ลบคำสั่งครับ มันก็จะขึ้นมาประวัติตรงนี้ ในส่วนของประวัติเราสามารถมาดูได้นะครับ ว่านี่เราเคยเปิดคำสั่งอะไรไว้บ้างครับ buy sell limit ครับ ตัว sell limit เนี่ยคือเรา ไม่ได้เปิดครับเพราะว่าราคามันไม่ถึงจะให้ sell นะครับตรงนี้เราก็สามารถมาดูได้นะเลือกเป็นประวัติวันนี้สัปดาห์นี้เดือนล่าสุด 3 เดือนครับ หรือว่ากำหนดค่าเองก็ได้ ทีนี้มาในส่วนของ buy stop sell stop กันบ้างนะครับ ให้เพื่อนมาตรงนี้กันบ้าง จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับ มันจะมีคำสั่งให้เลือกก็คือเปิดณจุดหรือว่าเวลานั้นๆนะครับ buy limit sell limit นะครับ เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น buy stop หรือว่า sell stop กันบ้าง อธิบายคร่าวๆ คือเจ้าตัว buy stop sell stop เนี่ย ก็จะไว้เปิดออเดอร์เวลาที่เราคิดว่ากราฟมันน่าจะไปต่อนะครับ สมมุติว่าผมคิดว่ากราฟเนี่ยมันอาจจะไปจุดนี้ บริเวณจุดนี้ ผมก็จะตั้งออเดอร์ buy ตรงนี้ไว้นะครับ เวลาที่กราฟมาปุ๊บ ถ้าคิดว่ามันวิ่งต่อเนี่ย มันก็จะเปิด buy ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับ ถ้าในส่วนของกรณี sell stop ถ้าผมคิดว่าตรงเนี้ย กราฟเวลาถ้ามันผ่านมาเนี่ยมันน่าจะไปต่อ ผมก็จะเปิด sell stop นะครับ ตรงนี้ผมจะทดลองให้ดูนะครับ เราก็ไปหาตัวเลขมาก่อนครับว่าจุดโซนนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็คลิกนะครับ เลือกเส้นนี่นะครับ อันนี้คือเส้นที่ผมต้องการเปิดออเดอร์นะครับ sell stop นะครับ อันนี้ก็คือจุดขาดทุนของเรา จุดขาดทุนผมจะใส่เป็นสีแดงแล้วกัน ผมต้องการที่จะเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็คือ sell stop 1.41223 มานะครับที่ออเดอร์ sell stop 1.41223 นะครับ จากนั้นผมก็จะตั้งขาดทุนที่ 1.41653 นะครับแล้วกดส่งคำสั่งไป โอเคครับ ตอนนี้ก็สถานะเราเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น sell stop จะมี sl ด้วย แล้วก็ไปดูกราฟนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ เป็นคำสั่ง sell stop ของเรานะครับ คือเวลาที่กราฟมาปุ๊บ คิดว่ากราฟมันจะลงไปต่อจุดนี้ เราก็ตั้ง sell stop ไว้นะครับ เวลาที่กราฟมันมาปุ๊บ ออเดอร์ของเราก็จะเปิดตัว sl ของเราเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้คือมันถูกตั้งออเดอร์ไว้นะครับ มันจะยังไม่ทำการเปิดนะทีนี้เราได้คำสั่ง sell stop ของเรามาแล้ว เราต้องการที่จะตั้งให้มันปิดกำไรอัตโนมัติ เวลาที่มันมาจุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือกราฟมันอยู่จุดนี้อยู่กราฟมาตรงนี้ปุ๊บ คิดว่ามันจะผ่านลงไปจุดนี้ เราก็ตั้งออเดอร์แล้วก็ตั้ง TP เพื่อเก็บกำไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาที่ 1.40888 นะครับเราก็เอาไปตั้ง คลิก แก้ไขนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ตั้งเป็น TP ของเรานะครับ เราก็ใส่เลขไป 1.40888 นะครับเราก็ปรับเปลี่ยน เรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้น เราดูรายละเอียดนะครับ ว่ามันตั้งเสร็จหรือยังนี่นะครับก็คือตั้ง sl TP เรียบร้อย เราไปดูกราฟกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะขึ้น TP แล้วเห็นไหมครับ ถ้ากราฟมันลงมานะครับ แล้วก็ถ้ามันผ่านจุดนี้มันก็จะเปิดออเดอร์ให้เรา แล้วก็ตั้ง sl ตั้งขาดทุนให้เราอัตโนมัติ ตั้ง TP ให้เราอัตโนมัติก็คือ Take Profit นั่นเอง เดี๋ยวเราจะลบนี้ออกไปดีกว่า มาลองเล่นกันดูนะครับ ใช้บัญชี demo ดูก่อนนะ นี่นะครับก็คือสถานะ Sell Stop TP SL ถ้าเราตั้ง Buy Stop ตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เราตั้งเนี่ย ถ้าเป็น Sell Stop เนี่ย เราจะต้องตั้งต่ำกว่ากราฟล่าสุดนะ เพราะว่าเราคิดว่ากราฟเนี่ยมันจะวิ่งลงมาแล้วผ่านจุดนี้ไปยังจุดนี้ ถ้าเป็น buy stop เราก็จะตั้งตรงเหนือกราฟณปัจจุบันนะครับ เพราะคิดว่ากราฟเนี่ยมันไปผ่านตัวนี้แล้วมันจะไปต่อ แบบนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนเนี่ยใช้บัญชี demo ไปหัดทดลองก่อนนะครับ หรือว่าใช้เป็นบัญชี XM เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในส่วนของการเปิดบัญชีเทรด แล้วก็วิธีรับโบนัสในส่วนของ XM 30 เหรียญนะครับ เอามาเทรดฟรีๆ โอเค ยังไงผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดูดี Forex ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ